วันนี้จะมาบอกวิธีบำรุงไตโดยไม่ต้องทานยานะคะบำรุงตอนแก่ตอนเด็กตอนไหนก็ได้นะ เป็นวิธีง่ายๆที่ดูแลตัวเองได้ที่บ้านเลยค่ะ ก่อนจะมาบำรุงไตในศาสตร์แพทย์แผนจีนก็ต้องรู้ก่อนว่าไตในศาสตร์แพทย์แผนจีนเขาทำหน้าที่อะไรบ้างนะคะ ก็บันทึกอยู่ในตำราหวงตี้เน่ยจิงอีกแล้วนะ ข้อแรกเลยก็คือ ดูแลเรื่องสารน้ำในร่างกาย ข้อที่สองก็คือดูแลเรื่องสารจริงในร่างกายที่เป็นตัวทำให้เราเจริญเติบโตตัวชะลอวัยเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ตัวแบบทำให้เราสามารถคลอดลูกมีบุตรได้แบบนี้เนาะ ต่อมาก็คือจู่หน้าชี่ก็คือเก็บพลังชี่หลักๆเนี่ยก็คือ อยู่กับพลังไตนั่นเอง ทีนี้ดูแลตัวเองให้สอดคล้องกับหน้าที่ของเขาเนี่ย ข้อแรกก็คือเราต้องจิบน้ำอยู่บ่อยๆนะคะ แล้วก็ไม่ควรทานน้ำในทีละปริมาณมากๆ ถ้าปวดปัสสาวะก็ต้องไปเข้าห้องน้ำเลย ห้ามกั้นปัสสาวะเลยนะคะ การทำแบบนี้เนี่ยก็จะช่วยทั้งเรื่องสารน้ำในร่างกาย แล้วก็ช่วยให้พลังชี่หมุนเวียนได้ดีด้วยค่ะ ในตำราแพทย์จีนนะคะ ก็ยังจะมีบันทึกอีกว่าหูว่างกั้วเหลานะคะ ก็คือเราไม่ควรทำงานหนักใช้แรงหนักจนเกินไปนะคะต่อมากกว่าร่างกายเราจะรับไหวนะ ทั้งการใช้แรงงานร่างกายใช้แรงงานสมองนะคะ แล้วก็มีอีกประโยคนึงที่เขาเขียนนะคะ คือฝังเหลากัวตู้นะคะ ก็คือการทำงานในห้องนอนมากเกินไปนะคะ ก็แปลว่าการมีเพศสัมพันธ์นั่นเอง ถ้าเกิดว่าเราทำงานหนักโดยใช้ร่างกายหนักแบบนี้เนี่ย ก็จะทำให้พลังชี่พร่องนะคะ แล้วก็ทำให้สารจริงในร่างกายพร่องด้วย เส้นจิงชีนั่นเองที่ทุกคนเคยได้ยิน อาจจะไม่เคยได้ยินก็ได้นะคะ พอมันพร่องแบบนี้เนี่ย มันก็ทำให้เรามีเสียงในหูที่หลายคนถามว่าทำไมถึงมีเสียงในหู หนึ่งในสาเหตุนั้นเนี่ยก็คือพลังชีพสารจริงของไตเนี่ยมันพร่องก็มีเสียงในหูนะคะ ตาก็อาจจะฝ้าฟางได้นะคะ กั้นปัสสาวะไม่อยู่ปัสสาวะบ่อย ปัสสาวะกลางคืนบ่อย ปวดเอวนะคะ แล้วก็อาจจะมีปวดขาปวดข้อปวดกระดูก อาจจะเกี่ยวกับพลังไตทั้งสิ้นเลย เพราะไตเนี่ยเขาเกี่ยวทั้งกระดูกฟัน เปิดทวารที่หูนะคะ แล้วก็เอวเนี่ยก็เป็นตัว เขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นตัวตัวที่อยู่ของไตอะ มันก็เลยทำให้เราปวดเอวได้ ถ้าเกิดว่าพลังไตพร่องนั่นเอง นอกจากนี้นะสำคัญมากๆเลยก็คือห้ามตกใจคือห้ามจ๊ะเอ๋นะคะ โดยเฉพาะเด็กน้อยตัวเล็กเนี่ยจะทำให้เขาโชจริง ก็คือทำให้เขาตกใจจนไม่เจริญเติบโตนะคะ สังเกตว่าเด็กคนไหนที่แบบได้รับการกระทบกระเทือนทำให้เขารู้สึกกลัวเนี่ยจะไม่กล้าเติบโตนะคะ ผู้ใหญ่ก็เช่นกันคืออย่าไปทำอะไรที่มันเกิดความกลัวในร่างกายนะคะ เพราะว่าทางศาสตร์จีนเนี่ยไตมันจะสัมพันธ์กับความกลัวความตกใจอยู่นะ ถ้าเกิดว่าทำให้เราเขากลัวบ่อยๆเนี่ยเขาจะไม่เจริญเติบโตเขาจะหยุดไปเลยนะ มันก็จะทำให้สั่งจิงสั่งเซินนะคะ ก็คือทำให้ทำร้ายไตนั่นเอง